สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ ผู้เล่า แวะมาผ่านมาที่ศาลเจ้าปู่เหมราช เหมือนเช่นเคยนะครับ รอบนี้ไม่ได้ พอดีมีธุระอยากมาไหว้มานะครับ ไม่ได้บนบานศาลกล่าว แต่ว่ามี ผู้โชคดีได้เลื่อนตำแหน่ง อยากมาแวะสักการะ ปู่เจ้าแห่งนี้พวกเราก็เลยพามา นี่ก็มารอบนี้นี่ ตอนนี้ ทำการพิธีอะไรไหว้อะไรหมดแล้วนะครับ ถึงได้ถ่ายคลิปเนาะ ก็ มีผู้คนด้านอื่นอยู่ด้วย แต่ว่าเรา ไม่ได้ขออนุญาตเขาเราก็เลยไม่ถ่ายนะครับ อันนี้คือ เปล ไหว้สักการะเรียบร้อยนะฮะแต่มาปีนี้นี่รู้สึกว่าน้ำท่วมนะครับ ท่วมหมดเลยนะด้านหลังตรงนู้นจะเป็นบ่อใหญ่นะครับ บ่อบึงนะครับ คนก็เลยลงไปกลาง เปลไม่ได้นะครับก็เพราะว่าน้ำท่วมเยอะนะครับ ตรงนี้มีแต่น้ำนะครับ เหมือนมีปลาด้วยนะ เหมือนมีปลาด้วยนะครับ ตรงนี้ เขียดก็มีนะเขียดก็มี ตรงนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆ ดูท่าแล้ว ครับ น้ำท่วมหมดเลย มีแต่น้ำท่วม ก็วัยรุ่นท้องถิ่นเขานะครับ ประลองความเร็วกัน กลางวันแสกๆ ตรงนี้ <coughs> แต่ก่อนปีนั้นที่ผู้เล่ามา จะมีสะพานข้ามไปทางนี้นะครับ แล้วก็หันหน้ามา แต่ปีนี้เขาหันไว้ทางนี้คือต้อนรับ คนขาเข้านะครับ แต่นี้ก็คือมุมนี้ก็ รู้สึกว่านี่ครับเป็นเปล เหมือนมีใหม่มาเรื่อยก็แสดงว่ามีคนที่เขานำมาถวายอยู่เรื่อยนะครับ ของเก่าก็เก่าไปของใหม่ก็มาอยู่เรื่อย ศาลเจ้าแห่งนี้ก็ ตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าถูกทำใหม่นะครับ ด้านหลังก็น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมขึ้นมามาเต็มไป บรรยากาศรอบๆก็เงียบสงบนะครับ ใครที่แวะมาอย่าลืมนะครับ มียาทากันยุงมาบ้างก็ดี แล้วอย่าลืมเตรียมเชือกมาด้วยถ้าท่านใด จะมาถวายเปลนะครับ ถ้าไม่บนบานศาลกล่าวก็แวะมาสักการะ ขอความเป็นสิริมงคลหรือขอโชคขอลาภก็ว่ากันไป ถ้าได้โชคลาภแล้วก็ ให้มา ถมบุญถมคุณ ครับอันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับ น้ำท่วมหมดเลยนะ อันนี้พวกเราแวะมากันประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะต้องมี เดินทางต่อ สำหรับคลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ ใครจะแวะมาสักการะบูชาศาล ปู่เหมราชของเราก็เชิญเลยนะครับ นะขอโชคขอลาภถ้าใครดวงดี ดวงดีดวงแบบว่า เหมาะสมกันดวงแบบ เขาเรียกว่าค้ำจุนกันก็จะมีโชคมีลาภกันไปนะครับ อันนี้หลายคนแล้วนะครับเปลนี้มีแต่รุ่นใหม่ๆนะครับสังเกตจากสีนะ ไม่ใช่ของเก่า อาจจะเดือนหนึ่งอาจจะประมาณ เดือนสองเดือนนะครับ จะมีมาเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ อย่าลืมกดติดตาม ขอบพระคุณครับ